ก็เข้าใจว่าขี้เกียจ ก็ได้อยู่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันบนรถนะคะจ้าแดนพร้อมกับคนขับรถหนึ่งคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินสเต็กลุงหยิกใช่ไหม สเต็กลุงหยิกมฟลนะคะสเต็กลุงหยิกนี่คือเขามีหลายสาขานะคะแล้วก็สาขาที่เชียงรายเนี่ยเพิ่งมาเปิดได้ไม่นานนะคะที่จริงพิงก็เห็นหลายๆคนไปกินมาแล้วพิงอยากจะลองไปกินบ้างนะคะวันนี้ก็มีเวลาว่างก็เลยจะไปแวะกินสักหน่อยตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเอ้ยราชภัฏ ค่ะเอาใหม่นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะ นี่ตอนนี้เราติดไฟแดงกันอยู่กำลัง มุ่งหน้าไปที่ร้านสเต็กลุงหยิกแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
A few moments later.
เลยปั๊มปตท.ไปอีกนะคะ เราเห็นป้ายแล้วค่ะทุกคนยาย นี่ไง ที่จอดรถลูกค้าร้านสเต็กลุงหยิกไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ คือที่จอดอะกว้างขวางดีนะชอบ ไปเลยไปเลย เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีคนอยู่นะเราก็จอดไปก่อนเนาะ โอเค มาถึงหน้าร้านกันแล้ว ติดถนนเลยทุกคน เราถึงกันแล้วค่ะ ร้านน่านั่งมาก จ้าดา ราคาคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นสเต็กอกไก่พริกไทยดำนะคะ แล้วก็สั่งมันบดอบชีส แล้วก็มาม่าผัดต้มยำน้ำข้นไข่เยิ้มนะคะน่ากินมาก ค่ะ มันบด อะไร <laughs> แล้วก็มันคือผัดมาม่าค่ะ มันก็คือผัดมาม่า แต่ว่าเข้มข้นมาก คล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วเลยอะ อืม ตัดพริกไทยเยอะไปหน่อย เฟรนช์ฟรายอมน้ำมันไปนิดนึง แต่สลัดให้เยอะมาก กะ จิ้มมันบดเหรอ มันยังเป็นแผ่นอยู่เลยอะชีสอะ เป็นไง คือคอนเซปต์ของที่นี่เขาจะเน้นให้เยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เรากินไม่หมดนะคะ ถามว่าอร่อยไหมก็ <laughs> ได้อยู่ <laughs> แต่มันอิ่มมากนะคะ เพราะเขาให้เยอะมาก ขนาดตัวกินจุของเราอิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มเลยกะ เอา เดี๋ยวเขาจะกินให้หมดนะคะ ค่าเสียหายของเราในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าแบบกินไม่หมดนะคะ ได้เยอะมากๆเลย อิ่มไหมคะ <laughs> รายนี้น่าจะอืดละ ตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วนะคะ ถ้า 5 ดาวให้กี่ดาว ให้3 ดาวครึ่ง เพราะว่าร้านสวยบริการดีนะคะ พนักงานก็พูดเพราะ ได้เร็วด้วย แต่ว่าไอตัวมันบดอะคือชีสที่เขาเอาโปะข้างหน้ามันยังไม่ละลายเลยมันเป็นแผ่นๆอยู่เลยอะ เฟรนช์ฟรายก็อมน้ำมันนะคะ สเต็กก็พริกไทยดำเยอะไปหน่อย แต่ถ้าคุณชอบพริกไทยดำอะก็น่าจะชอบ แต่พิงไม่ค่อยกินเผ็ดไงแต่ว่าถ้าพูดถึงองค์รวมแล้วเนี่ยหักอีกนิดนึงเพราะว่าไอตัวแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำพลาสติกเวลาถ่ายรูปออกมามันไม่สวยไงเสียอรรถรสในการถ่ายรูปไง เนาะ ค่ะยังไงถ้าใครสนใจอยากไปลองชิมก็ไปลองชิมกันได้นะคะ เลยปั๊มปตท.มานิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ ราคาก็โอเคกลางๆ ไม่ถูกไม่แพงราคา 69 บาท ยังไงวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย